เราสามารถที่จะบันทึกวิดีโอได้ 2 codec เลย ก็คือ Record พร้อมกันนะครับ บันทึกไว้ในกล้องเป็นไฟล์ 8 บิต เอาออกมาเป็นไฟล์ ProRes ในส่วนการตั้งค่าเหมือน Record ปกติเลย ถ้าคนที่ใช้ตัว Ninja อยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจว่าตั้งค่า Record ยังไง ส่วนของโหมดนะครับที่เราเข้าไปตั้งค่านะครับ เราไม่ต้องเอาเป็น 422 10 บิต เราตั้งเป็นค่า default ไว้นะครับอยู่ที่ 420 8 บิตพอ กด Record ปกติเลยนะครับ เราก็จะได้บันทึกวิดีโอนะครับในช็อตนั้นนะครับได้ทั้ง 2 ไฟล์เลย ก็คือบันทึกลงไปในการ์ดที่อยู่ในกล้องนะครับเป็นไฟล์ 8 บิต แล้วก็บันทึกเข้าไปในตัว Ninja นะครับเป็นไฟล์ ProRes เลย จะเป็นการ backup ไฟล์ไว้ backup ไว้ด้วยนะครับ ไฟล์ 8 บิตยังไงก็เบากว่าไฟล์ ProRes ในส่วนไฟล์ ProRes เราเอาไว้ใช้เฉพาะช็อตสำคัญจริงๆ แล้วต้องเอามาทำสี ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็จ้างงานแม็กได้นะครับที่เพจฟิล์มแม็กเกอร์